ช่อง Tam Jai To Day ยอดนักทำนายชะตาเซี่ยเฉียว ตอนที่ 531 เงินส่วนตัว เซี่ยหนิวซานได้ยินคำพูดของเซี่ยเฉียวก็แค่นเสียงเยาะ ลุงใหญ่ของเจ้าเป็นคนโลภเงินจริงๆแต่เขาก็ต้องรักษาหน้าด้วยที่ผ่านมาก็เป็นข้ากับหลูซื่อที่ส่งเงินไปให้เขาเคยมาขอเงินถึงที่เองที่ไหนเซี่ยหนิวซานส่ายหน้า พี่ชายใหญ่ของเขาจะมาหาถึงที่ได้อย่างไร นอกเสียจากว่าที่บ้านจะไม่มีอะไรจะกินแล้ว อย่างนั้นหรืออย่างนั้นข้าขอพนันกับท่านพ่อหน่อยเถอะหากเขามาหาถึงที่ภายใน2 วันนี้เงินที่ท่านหามาได้ทั้งหมดต้องยกให้ซีเอ๋อเป็นคนดูแลแต่หากเขาไม่มา ข้าจะให้ท่าน10,000 ตำลึงเซี่ยเฉียวยิ้มพลางเอ่ย10,000 ตำลึงเซี่ยหนิวซานเอ่ยอย่างไม่เชื่อถือเจ้ามีหรือ10,000 ตำลึงนะ เขาเองยังไม่มีเงินมากขนาดนั้นเลย เซี่ยเฉียวร่ำรวยมาก นางไม่ได้เปิดหอส่องชะตามาอย่างสูเปล่าตอนนี้ปรมาจารย์โม่มีชื่อเสียงไม่เลวไม่ว่าจะดูดวงทำนายอะไรก็ต้องจ่ายเงินทั้งนั้นพวกยันเครื่องตกแต่งและอาวุธวิเศษต่างๆก็นับว่าราคาไม่ใช่ถูกต่อให้จะขายได้นานๆครั้งสักชิ้นแต่รายรับที่ได้มาก็ไม่น้อย บวกกับส่วนที่ได้มาจากหนิงเป่ยอ๋องและตระกูลหลี่อีกก้อนใหญ่ ทั้งยังมีค่าแรงจากวิญญาณส่วนหนึ่งอีกรวมๆแล้วก็ไม่ใช่เงินจำนวนน้อยๆนี่ยังไม่ได้นับส่วนที่นางเก็บไว้เป็นค่าสินสอดของมั่นสำหรับการแต่งงานของน้องสาวน้องชายทั้งคู่เลยนะ นางมีเงิน10,000 ตำลึงแน่ๆเงินนะข้ามีแน่ แต่ได้มาอย่างไรข้าไม่บอกท่านหรอก ท่านพ่อบอกว่าดีกว่าว่ากล้าพนันกับข้าหรือไม่เซี่ยเฉียวเอ่ยอย่างอ่อนโยน การแสดงออกของนางเวลานี้ไม่ได้ดูข่มขวัญเท่าใดแล้ว ในสายตาของเซี่ยหนิวซานก็เหมือนกับลูกหมาลูกแมวตัวน้อยๆทำไมจะไม่กล้าข้าเป็นพ่อของเจ้า ใต้ฟ้านี้คำพูดของพ่อใช้ได้ที่สุดแล้ว เจ้าเป็นแต่เด็กผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งเพิ่งจะรู้จักท่านลุงใหญ่ได้แต่ไม่กี่วันข้ารู้จักนิสัยเขาดีกว่าเจ้าแน่นอนเซี่ยหนิวซานภูมิใจในตัวเองอย่างยิ่ง มุมปากของเซี่ยเฉียวกระตุกเล็กน้อย ได้ พวกเจ้าล้วนเป็นพยานให้ข้าเซี่ยเฉียวหันไปเอ่ยกับพี่น้องของนาง นางมีเหตุผลที่ต้องการให้เซี่ยซีเป็นผู้ดูแลเงินจำนวนนี้ ตอนที่หลู่ซื่อยังอยู่เซี่ยซียากจนจริงๆจนกระทั่งมันทำให้นางมีนิสัยประหยัดถี่เหนียวเช่นนี้นางคิดว่าในเมื่อเซี่ยซีชอบเงินขนาดนี้ก็ให้นางดูแลเงินในบ้านไปเลยดีกว่าซึ่งไม่น่าจะมีปัญหาอะไร การดูแลบัญชีนี้ยังถือเป็นข้อได้เปรียบถ้าหากนางทำได้ดีต่อไปก็จะได้เป็นมือหนึ่งในการดูแลปกครองบ้าน อีกอย่างเมื่อนางมีเงินอยู่ในมือมากเข้าแล้วต่อให้คนอื่นยื่นเงินน้อยนิดพวกนั้นให้นางก็จะไม่อยากได้มากอย่างเห็นได้ชัดขนาดนั้นอีกแล้ว เงินของเซี่ยเฉียวเป็นเงินส่วนตัวที่มีที่มาไม่ถูกต้องหากจะให้เซี่ยซีดูแลบัญชีก็จะต้องให้นางดูแลเงินที่บิดาของตนหามาได้พวกนั้นจะดีกว่า เซี่ยหนิวซานเป็นคนรักษาคำพูดมาโดยตลอด ดังนั้นเซี่ยเฉียวจึงไม่ต้องกังวลว่าเขาจะบิดพลิ้ว แต่เซี่ยซีตอนนี้กำลังรู้สึกสับสนเอาการ พอเซี่ยหนิวซานกลับห้องไปพักผ่อนแล้วเซี่ยซีจึงได้หันไปมองเซี่ยเฉียวแล้วเอ่ยอย่างระมัดระวังให้ข้าดูแลเงินมันจะหายได้นะ เงินของนางเองยังหายบ่อยไป หายไปเท่าไหร่ จำได้หรือไม่เซี่ยเฉียวเอ่ยถาม เซี่ยซีครุ่นคิดเล็กน้อย300ตำลึงข้าหาไม่เจอแล้ว เซี่ยเฉียวค่อนข้างประหลาดใจเงินเก็บของเจ้าก็ไม่นับว่าน้อยเลยนะ ตอนนั้นหลู่ซื่อให้เงินเจ้ามากขนาดนี้เลยหรือ เซี่ยซีสั่นศีรษะปฏิเสธ ข้าหามาเองเซี่ยซีค่อนข้างเขินอายตอนนี้ยังมีตั๋วเงินอีก900ตำลึงข้าเพิ่งจะแลกมานะ นางเป็นคนพูดช้า บางครั้งก็ฟังดูเหมือนคนใบ้แต่ก็ชัดเจนมาก อย่างไรก็ตามเซี่ยเฉียวถึงกับอึ้งงันไปเลยในเวลานี้ นางเคยตรวจสอบบัญชีมาก่อนหน้านี้แล้วตอนที่หลู่ซื่อยังอยู่นางให้เงินค่าขนมเซี่ยซีใช้แค่เดือนละ20ตำลึงแต่ในความเป็นจริงแล้วเงิน20ตำลึงนี้ยังรวมไปถึงค่าใช้จ่ายอื่นๆอีกมาก อย่างเช่นขนมหรือเครื่องประดับที่นางใช้ในชีวิตประจำวันมีหลายครั้งที่หลู่ซื่อเป็นคนซื้อของพวกนั้นให้เซี่ยซีเองทว่าในความเป็นจริงแล้วนางไม่ได้หักเงินออกจากบัญชีส่วนกลางแต่นางหักเงินออกจากเงินเดือนเดือนถัดไปของเซี่ยซี ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่532มีเงินแล้ว นั่นก็หมายความว่าเงินสำหรับใช้จ่ายต่อเดือนของเซี่ยซีจริงๆมีแค่ประมาณ 2-5 ตำลึงเท่านั้น ต่อให้นางเก็บสะสมไว้สัก1ปีก็คงได้แค่ไม่กี่สิบตำลึงเท่านั้นแม้ว่าเซี่ยซีจะได้เงินเพิ่มมาบ้างตอนกลับที่บ้านเดิมช่วงเทศกาลส่งเสื้อกันหนาวก่อนหน้านี้แต่ก็ไม่น่าที่จะได้เยอะขนาดนี้กระมัง เซี่ยเฉียวรู้สึกว่าตนเองจำเป็นจะต้องพิจารณาน้องสาวคนนี้ใหม่เสียแล้ว เซี่ยซีถูกเซี่ยเฉียวจ้องจนต้องก้มหน้างุดลงไปอีก นางดูประหม่าอย่างยิ่ง มือนั้นก็บีบผ้าเช็ดหน้าเอาไว้ ไม่พูดไม่จา ซีเอ๋อพี่ยังนึกว่าเจ้ามีเงินสัก200ตำลึงก็นับว่าไม่เลวแล้วนึกไม่ถึงว่าเจ้าจะเก็บเงินได้มากถึงขนาดนี้เช่นนั้นแล้วการให้เจ้าเป็นคนดูแลเรื่องเงินทองของที่บ้านก็ยิ่งเหมาะสมเข้าไปใหญ่สายตาที่เซี่ยเฉียวมองเซี่ยซีอ่อนโยนยิ่งนัก นางชอบน้องสาวคนนี้จริงๆน่ารักว่าง่าย มันจะหายได้นะเซี่ยซีรู้สึกสับสนอย่างยิ่ง นางเอาเงินของนางไปซ่อนไว้ที่ไหนกันแน่นะ หายก็ไม่เป็นไร พวกเรามีท่านพ่อให้ท่านพ่อหามาใหม่ก็ได้แล้วเซี่ยเฉียวเกาะพ่อแม่กินอย่างไม่รู้สึกสะทกสะท้านแต่เจ้าบอกพี่ได้หรือไม่ว่าเจ้าเก็บเงินพวกนั้นได้อย่างไร หากเซี่ยซีไม่เต็มใจที่จะพูดเซี่ยเฉียวก็จะไม่ทู่ซีถาม แต่ทว่าในสายตาของเซี่ยซีนั้นเห็นได้ชัดว่านอกจากตำแหน่งที่ตั้งของเงินแล้วเรื่องอื่นใดก็ไม่อาจเรียกได้ว่าเป็นความลับ พี่ชายทางนั้นหามา แล้วก็ขายผ้าเช็ดหน้าเซี่ยซีกระมิดกระเมียน เซี่ยเฉียวมึนงงผ้าเช็ดหน้า เซี่ยเฉียวหันไปมองสาวใช้ของเซี่ยซีทันที สาวใช้นางนั้นมีนิสัยคล้ายกับเซี่ยซีซึ่งค่อนข้างระมัดระวังตัวเหมือนกันคุณหนูของเราให้เงินข้ามา แล้วข้าก็ไปหาพี่ชายของข้า ให้เขาเช่าเรือนข้างนอกไว้หลังหนึ่งและเลี้ยงดูหญิงปักผ้าไว้จำนวนหนึ่งทุกๆเดือนคุณหนูจะให้พวกนางปักผ้าให้แล้วค่อยส่งไปขายที่สำนักศึกษา เซี่ยเฉียวได้ยินเช่นนั้นก็เข้าใจทันทีและยิ่งรู้สึกตกใจมากขึ้นด้วย สิทธิ์ของสำนักศึกษาใช้จ่ายไปกับผ้าเช็ดหน้าค่อนข้างมาก อย่างไรเสียเรื่องจำพวกแท่นหมึกพลิกคว่ำก็มักจะเกิดขึ้นอยู่เนืองๆในสำนักศึกษาเองก็ร้านขายผ้าเช็ดหน้าเล็กๆแต่ก็จะต้องใช้ถั่วเงินซื้อ ถั่วเงินนั้นหาได้ยากแต่หากเซี่ยซีมีผ้าเช็ดหน้าใหม่เอี่ยมสวยงามอยู่ในมือเป็นจำนวนมากอยู่แล้วต่อให้นางจะขายแพงกว่าข้างนอกเล็กน้อยขอเพียงแค่สามารถจ่ายเป็นเงินไม่ใช่ถั่วเงินของสำนักศึกษาได้พวกนางก็ยอมซื้อ เซี่ยเฉียวรู้สึกยอมรับนางแล้ว การทำเช่นนี้ไม่เพียงแต่สามารถแก้ไขปัญหาเร่งด่วนของเด็กผู้หญิงพวกนั้นได้เซี่ยซียังสามารถทำเงินได้อีกด้วย เจ้าเซี่ยเฉียวหยุดคำพูดอีกครั้งท้ายที่สุดก็พูดได้แค่ว่าเยี่ยมมากฉลาดที่สุด การหาเงินผิดอะไรหรือ เซี่ยซีรู้สึกอายหน้าแดงเล็กน้อย รอให้ท่านพ่อยอมแพ้เสียก่อนแล้วค่อยให้เจ้าจัดการดูแลเงินทองและกิจการร้านค้าของบ้านเราทั้งหมดท่านพ่อของเราเป็นขุนนาง ร้านค้าต่างๆจึงไม่สามารถทำกิจการใหญ่โตอะไรได้แต่เรื่องเกี่ยวกับการปล่อยเช่าและที่นาพวกนั้นในแต่ละปีค่อนข้างซับซ้อน เจ้าก็พยายามเรียนรู้ฝึกฝนให้มากเซี่ยเฉียวเอ่ย เซี่ยเฉียวเอ่ยช้าๆน้ำเสียงของนางทำให้คนฟังรู้สึกสงบลงได้ เดิมทีเซี่ยซีมีความลังเลอยู่บ้างแต่เมื่อนางสบตากับดวงตาคู่นั้นของเซี่ยเฉียว นางจึงได้พยักหน้าอย่างหนักแน่นขันแข็ง ท่านพ่อจะต้องแพ้แน่ๆนางมีเงินแล้ว วันถัดมาแม้ว่าเซี่ยหนิวซานจะยังไม่ได้แพ้พนันพ่อบ้านและคนอื่นๆก็เริ่มที่จะห้อมล้อมเซี่ยซีและเริ่มที่อธิบายเกี่ยวกับกิจการต่างๆของครอบครัวให้นางฟังแล้ว ตอนนี้ตระกูลเซี่ยมีกิจการร้านค้าอยู่ทั้งหมด5แห่งพวกเขาเพิ่งจะได้รับเงินค่าเช่าของ3ใน5ร้านมาเมื่อพ้นปีใหม่มานี่เอง เพียงแต่ค่าใช้จ่ายในบ้านมีมากเงินค่าเช่าพวกนั้นจึงได้นำมาหักลบกลบนี้ในบัญชีนอกจากเงินส่วนตัวของเขาและของลูกชายคนโตเซี่ยผิงกังแล้วก็มีเงินเหลืออยู่เพียงไม่กี่พันตำลึงเท่านั้นซึ่งเทียบกับตระกูลใหญ่ๆที่มีทรัพย์สมบัติตกทอดมานานเป็นร้อยๆปีแล้วไม่ได้เลยแม้แต่น้อย เมื่อเซี่ยหนิวซานเห็นว่าพ่อบ้านสรุปแน่ชัดแล้วว่าเขาจะต้องแพ้พนันก็รู้สึกหดหู่ในใจ พี่ชายใหญ่ของเขาก็ไม่เคยมาขอเงินถึงบ้านนี่เหตุใดพ่อบ้านคนนี้ถึงได้คิดไม่ได้ถึงขนาดนี้นะ ตอนที่533ต้นร้ายปลายดี เซี่ยหนิวซานไม่เข้าใจเขารู้สึกโมโหมากทั้งยังรู้สึกเซ็งไปตลอดทั้งเช้า เมื่อเขาเห็นพ่อบ้านมีสีหน้าท่าทางมีความสุขเช่นนั้นก็รู้สึกโกรธเจ้าถืออะไรอยู่หรือคิดว่าจะต้องพ่ายแพ้แน่ๆโดยไม่ต้องสงสัยเลยใช่หรือไม่ แม้จะพูดว่ามันเป็นการพนันกับลูกสาวของตนเองเขาจึงไม่ควรที่จะถือสาหาความอะไรมาก แต่พวกสารเลวในบ้านพวกนี้ออกจะไม่เห็นเขาอยู่ในสายตามากไปหน่อยแล้วกระมัง นายท่านคุณหนูใหญ่พูดอะไรก็ถูกต้องไปหมดพ่อบ้านมีท่าทางเคารพเขาก็จริง แต่ในใจกลับคิดว่าเซี่ยหนิวซานโง่ โชคยังดีที่ตอนนี้มีคุณหนูใหญ่คอยดูแลมิฉะนั้นเขายังจะมีทรัพย์สมบัติเหลืออีกหรือคงจะให้คนอื่นไปนานแล้ว เหลวไหลคำพูดของข้ายัง เขาพูดยังไม่ทันจบประโยคคนเฝ้าประตูก็เข้ามา นายท่าน นายท่านใหญ่และฮูหยินผู้เฒ่ามาขอรับ เซี่ยหนิวซานขมวดคิ้วมุ่นทันที มาตอนไหนไม่มาดันนึกสนุกมาตอนนี้ เซี่ยหนิวซานรู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างผิดปกติหรือว่ามีเรื่องอะไรที่เขาไม่รู้ แต่ในเมื่อพวกเขาก็มาแล้วในเวลานี้เขาก็คงจะไล่กลับไปไม่ได้ไม่อย่างนั้นเขาคงดูเป็นคนไร้ยางอายเขาจึงได้พยักหน้าเชิญพวกเขาเข้ามา พ่อบ้านอดถอนหายใจไม่ได้ นายท่านอย่าได้ถ่วงความเจริญเชียวนะ เวลานี้หญิงชรากำลังค้ำไม้เท้าข้างกายนางมีเซี่ยหมั่งซานและเซี่ยงชงซานติดตามมาด้วย ทั้งสามคนแต่งตัวด้วยเสื้อผ้าโทรมๆและมีสีหน้าไม่ค่อยดีนักให้ความรู้สึกห่อเหี่ยวซีดเซียวเล็กน้อยโดยเฉพาะหญิงชราและเซี่ยหมั่งซานที่ผอมลงไปมาก ครั้งนี้พวกเขามาเยือนด้วยความสุภาพเกรงอกเกรงใจแม้แต่ยามเผชิญหน้ากับคนเฝ้าประตูก็ยังทำหน้าหนายิ้มแย้มดูต่ำต้อยจนถึงขีดสุด ความจริงก็คือช่วงนี้พวกเขามีชีวิตที่ย่ำแย่ ตั้งแต่ที่พวกเขาจ่ายค่าปรับไปแล้วในบ้านก็ไม่เหลืออะไรแล้วจริงๆเซี่ยชงซานไปยืมเงินคนอื่นมา50ตำลึงเหลืออยู่10ตำลึงไว้ใช้จ่ายร่วมกันในครอบครัว แต่ในครอบครัวมีคนมากมาย มีทั้งเด็กทั้งคนแก่มีทั้งนายและบ่าวจากฟุ่มเฟือยต้องมาประหยัดอย่างกระทันหันทุกๆวันก็ไม่กล้าที่จะใช้เงินซื้อเนื้อมากินจนทำให้เด็กๆในบ้านไม่มีความสุข ทะเลาะเบาะแว้งเอะอะโวยวายกันทั้งวันวุ่นวายไปหมด เงิน10ตำลึงนี้ถูกใช้ไปอย่างรวดเร็วและหมดไปแล้วเมื่อ2วันก่อนหน้านี้พวกเขากำลังคิดว่าจะให้ชุนเอ๋อของบ้านใหญ่แต่งออกไปเพื่อแลกเงินมาใช้จ่ายเพิ่มเติมพอดี แต่ใครจะรู้ว่าเมื่อครอบครัวที่เดิมทีเคยให้ความสำคัญกับชุนเอ๋อนั้นเห็นว่าพวกเขากำลังทุกข์ยากลำบากพวกเขากลับยอมจ่ายสินสอดแค่10ตำลึงเท่านั้น เงิน10ตำลึงจะไปทำอะไรได้ ตอนแรกที่พวกเขาบอกว่าจะให้100ตำลึงนางยังไม่ตอบรับเลย และเป็นเพราะเด็กบ้านนั้นชอบพอชุนเอ๋อจริงๆมิฉะนั้นแล้วต่อให้เป็นเงิน10ตำลึงพวกเขาก็จะไม่ยอมรับนางให้แต่งเข้าบ้าน พวกเซี่ยหมั่งซานกำลังเจรจาเรื่องเงินกันอยู่ในตลอดเวลา2วันนี้ ระหว่างที่เจรจากันไปมาเซี่ยหนิวซานก็กลับมาพอดี เวลานี้ดวงตาของพวกเขาทั้งสามส่องประกายร้อนแรงออกมาเล็กน้อยดูราวกับหมาป่าที่อดจนหิวโซ พวกเขาเดินไปยังห้องโถงในที่สุดก็ได้พบคนที่คิดถึงมาตลอด หญิงชราน้ำตาไหลเป็นสายลูกข้า เจ้ากลับมาได้เสียที เซี่ยหนิวซานตกใจทันที ประการแรกคือเสียงร้องไห้ของมารดาเขาฟังดูเหมือนมีใครตายมันฟังดูน่ากลัวจริงๆ ประการที่สองเขามีชีวิตอยู่มาตั้งหลายสิบปีขนาดนี้ก็เพิ่งจะเคยเห็นมารดาของตนเองคิดถึงและใส่ใจเขามากขนาดนี้ แม้ว่ามันจะดูแปลกแต่เซี่ยหนิวซานก็อายุปูนนี้แล้ว ดังนั้นนอกจากที่เขาจะรู้สึกตกใจแล้วเขาก็ไม่ได้มีความรู้สึกอะไรอื่นอีก เขาเพียงแต่ค่อนข้างสงสัยว่านี่มันเรื่องอะไรกัน มีเรื่องอะไรหรือถึงจะเป็นจะตายขนาดนี้เซี่ยหนิวซานตรงไปตรงมาอย่างยิ่ง ลูกเอ๋ย เจ้าต้องจัดการเรื่องนี้ให้แม่นะชีวิตนี้ข้าลำบากทุกข์ยากมาตั้งมาก เมื่อข้าติดตามเจ้ามาเมืองหลวงจึงนับว่าต้นร้ายปลายดี แต่ตอนนี้ทรัพย์สมบัติที่บ้านไม่มีเหลือแล้ว แม่ของเจ้าหิวจนไส้กิ่วไปหมดแล้ว ตอนที่534ไม่มีความกล้าขนาดนั้น หญิงชรากำลังร้องไห้จริงๆนางปาดน้ำตาทรุดตัวลงนั่งในห้องโถงพร่ำรำพันไม่หยุดดูน่าสงสารอย่างยิ่ง เซี่ยหมั่งซานและเซี่ยฉงซานก็ไม่ต่างกันเท่าไรนักพวกเขาตาแดงก่ำไปหมดแล้ว เซี่ยหนิวซานไม่เคยเห็นพวกเขาเป็นเช่นนี้มาก่อนในใจจึงรู้สึกราวกับมีแมวข่วนกระนั้นยิ่งรู้สึกสงสัยแปลกใจเข้าไปอีก ข้าวสารข้างนอกขึ้นราคาหรือไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นนะต่อให้ขึ้นราคาก็เถอะ พวกเจ้าคงไม่ถึงกับไม่มีจะกินกระมัง เซี่ยหนิวซานนั่งอยู่ตรงนั้นอย่างมีความสุข คนพวกนี้เอาทรัพย์สมบัติของเขาไปหมดแล้วยังเบี้ยวหนี้ไม่ยอมให้คืนอีก เซี่ยหนิวซานมองดูพี่น้องของเขาทั้งสองในใจเขาก็รู้สึกสดชื่นสบายใจเล็กน้อยหนิวซานเอ๋ยนี่เจ้ายังไม่รู้หรือก่อนหน้านี้มีปรมาจารย์ทำนายดวงชะตาให้พี่ชายใหญ่ของเจ้า และบอกว่าเขามีภัยเพื่อจะให้พ้นภัยพี่ชายใหญ่ของเจ้าจึงได้เอาเงินทั้งหมดมามอบให้เจ้าที่นี่ ต่อมาเคราะห์ภัยนั้นยังไม่ทันผ่านพ้น เขาก็ต้องจ่ายค่าปรับอีก500ตำลึง ตอนนี้ที่บ้านมีหนี้ที่ไปยืมเขามีอยู่150ตำลึงเจ้าหนี้ก็มาทวงถึงหน้าบ้านอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันถ้าหากยังไม่ใช้หนี้อีกก็จำเป็นต้องขายลูกขายหลานแล้วหญิงชราเอ่ยพลางร้องไห้ เอามาให้ข้าเซี่ยหนิวซานชะงักไปทันที เขายังไม่รู้เรื่องนี้จริงๆเงินเท่าไหร่หรือเซี่ยหนิวซานเอ่ยถามด้วยความสงสัย ทรัพย์สินรวมกันทั้งหมดก็น่าจะเกือบเกือบหมื่นตำลึงได้เซี่ยหมั่งซานดูตกตะลึงมาก เซี่ยหนิวซานขมวดคิ้วสมบัติพวกนั้นของข้ามีมูลค่ามหาศาล ทรัพย์สินในบ้านของพวกเจ้ารวมกันทั้งหมดได้แค่นี้เองหรือเจ้ามาหลอกใครกันอีกอย่างพี่ใหญ่ท่านโง่หรือเปล่า คำพูดของปรมาจารย์ท่านก็เชื่อด้วยหรือนิสัยเห็นแก่เงินของท่านข้าหรือจะไม่รู้ เซี่ยหนิวซานรู้สึกไม่พอใจขึ้นมาแล้วในเวลานี้ ต่อให้เป็นคนโง่คนหนึ่งในเวลานี้ก็ต้องเข้าใจแล้วว่าพวกเขามาเพื่ออะไร มาขอเงินจริงๆ เขาแพ้พนันแล้ว เป็นเรื่องจริงนะคำพูดของปรมาจารย์เป็นจริงแล้วข้าถึงได้เอาเงินมาคืนให้เจ้าอย่างไรเล่าเจ้ารอง ตอนนี้ข้าไม่เงินแล้วจริงๆข้าก็จะไม่ยืมเงินเจ้าหรอก เพียงแต่ขอให้เจ้ายกของที่เคยให้ข้าคืนมาเท่านั้นเซี่ยหมั่งซานเอ่ยอย่างร้อนใจ เซี่ยหนิวซานเบ้ปากเป็นไปไม่ได้หรอก ท่านกำลังแกล้งทำเป็นจน สมบัติพวกนั้นของเขาไม่ว่าจะเป็นชิ้นไหนก็ขายได้หลายพันตำลึงแล้ว สมบัติของเขาอย่างน้อยๆก็มีมูลค่าประมาณ 50,000 ตำลึงนั่นยังไม่ได้นับรวมส่วนที่หลู่ซื่อมักจะมอบให้เป็นของขวัญตามเทศกาลต่างๆเลยนะ หากนับรวมด้วยจะเป็นเท่าไหร่เล่า ร่ำรวยกว่าเขาอีก เซี่ยหมั่งซานกระอักเลือดในใจ เจ้ารองจะไม่เชื่อพี่ชายใหญ่ของเจ้า แล้วยังไม่เชื่อข้าด้วยหรือเจ้าดูข้าสิ ขาของข้าได้รับบาดเจ็บแล้วยังไม่ได้บำรุงให้ดีเลย ผมก็ขาวหงอกขึ้นมาก เจ้ายังมองไม่ออกอีกหรือหญิงชราร้องไห้คร่ำครวญ เจ้ารองเอ๋ย ตอนที่ข้าคลอดเจ้าออกมาไม่ง่ายเลยนะ เกือบจะตายเพราะคลอดยากไปเสียแล้ว เจ้าทนเห็นแม่ลำบากทุกยากได้อย่างไร หญิงชราไม่เคยดูน่าสงสารเท่านี้มาก่อน ความจริงๆก็คือในช่วงเวลาที่ต้องยากลำบากนั้นนางแทบไม่อยากจะทนอยู่ต่อไปแล้ว ความยากลำบากตอนที่อยู่บ้านเกิดของนางในอดีตนั้นช่างเถอะแต่นางมาเมืองหลวงเพื่อสัมผัสความร่ำรวยแล้วจะให้นางกลับไปกัดก้อนเกลือกินเหมือนเมื่อก่อนอย่างนั้นหรือ ไม่มีทาง ดวงตาของหญิงชราเต็มไปด้วยการขอร้อง เซี่ยหนิวซานขมวดคิ้ว ลักษณะเช่นนี้เรื่องที่พวกเขาพูดก็อาจจะเป็นเรื่องจริงแต่พวกเขาก็โง่เหลือเกินเงินที่อยู่ในมือแล้วกลับส่งคืนกลับมา เงินอยู่ที่ไหนเซี่ยหนิวซานถามพ่อบ้าน พ่อบ้านตอบตามความจริงคุณชายใหญ่กับคุณหนูใหญ่เป็นคนเก็บเงินไว้หากนายท่านอยากได้ก็ต้องถามพวกเขาเพียงแต่ ก่อนหน้านี้นายท่านสามเคยมาที่นี่แล้วครั้งหนึ่ง ตอนนั้นคุณชายกับคุณหนูสั่งไว้ว่าของที่ได้คืนมาแล้วไม่มีเหตุผลที่จะต้องให้ออกไปอีก ถ้าหากใครกล้าแจกจ่ายทรัพย์สินในบ้านออกไปตระกูลเซี่ยก็ไม่จำเป็นต้องมีคนผู้นั้นอีก นายท่านข้าน้อยไม่มีความกล้าขนาดนั้น ตอนที่535ไปขอเอาเอง พ่อบ้านพูดจบก็หดคอท่าทางราวกับที่ขลาดหวาดกลัวกระนั้นแต่ในใจเขาอดพร่ำบ่นไม่ได้อยู่ตั้งนานแล้ว นายท่านโง่หรือเปล่าเนี่ย บ้านของตนเองก็มีเงินไม่เท่าไรแต่ก็ยังคิดที่จะไปช่วยเหลือหนอนดูดเลือดพวกนี้อีก เจ้ารอง เจ้าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่แล้วไม่มีเหตุผลไหนเลยที่จะยอมให้ลูกชายลูกสาวจูงจมูกเช่นนี้ไม่ใช่ว่านางหนูนั่นพูดอะไรเจ้าก็เชื่อฟังไปเสียหมด เจ้าไม่คิดบ้างหรือว่าหากตอนนี้นั้นสะใภ้เผิงได้ชิงตัวเจ้าไปพวกเจ้าพี่น้องได้อยู่ด้วยกันความสัมพันธ์จะไม่ยิ่งดีกว่าที่เป็นอยู่ตอนนี้หรือข้าอายุปูนนี้แล้วขอแค่เพียงเห็นลูกๆรู้ความเท่านั้นเอง เจ้าจะไม่สนใจดีข้าไม่ได้นะหญิงชราร้องไห้ออกมาอย่างอดไม่อยู่ เมื่อวานเซี่ยหนิวซานนึกถึงสะใภ้เผิงเดิมทีในใจก็รู้สึกตื่นกลัวอยู่แล้ว พอเวลานี้เขาได้ยินหญิงชราเอ่ยถึงนางขึ้นมาอีก ใบหน้าชราของเซี่ยหนิวซานก็แข็งเกร็งขึ้นมาทันที สะใภ้เผิงเป็นภรรยาของเขานะ มันก็นับไม่ได้หรอกว่าเขาถูกชิงตัวขึ้นไปบนเขาถึงอย่างไรตอนนี้คนในครอบครัวก็ไม่อาจรับเขาไว้ได้อยู่แล้วเขาเองก็คิดที่จะหาที่อยู่ ดังนั้นตอนที่ถูกชิงตัวไปเขาจึงยอมติดตามไปด้วยความสมัครใจ เมื่อเขาไปถึงที่ค่ายแล้วทุกคนก็ปฏิบัติต่อเขาอย่างดี เขามีเรี่ยวแรงมากทำงานได้มีความกล้าไม่กลัวตาย ดังนั้นหัวหน้าใหญ่จึงถูกใจเขาตั้งแต่แวบแรกและให้เขาเป็นเพื่อนเล่นกับสะใภ้เผิง สะใภ้เผิงหน้าตางดงามแต่นางก็ดุจริงๆแค่นางจ้องเขาเบาๆวิญญาณเขาก็แทบปลิวแล้ว แต่ในใจเขาก็รู้สึกเคารพภรรยาและพ่อตาของตนเอง ถึงขนาดรู้สึกลนลาน หากว่ากันตามมโนธรรมแล้วตอนที่เขาอยู่ในค่ายนั้นเขามีความสุขกว่าตอนอยู่ในหมู่บ้านมาก อีกอย่างตอนที่เขายังอยู่ในหมู่บ้านตอนนี้เซี่ยหมั่งซานให้เขาไปตักน้ำจากนั้นก็มีคนเถื่อนบุกมาแต่ก็ไม่มีใครสักคนที่จะไปบอกให้เขารู้เขาจึงได้ถูกคนเถื่อนจับตัวไป เขายังอยากมีชีวิตรอดจึงต้องนำทางให้แก่พวกคนเถื่อนต่อให้เขาไม่นำทางพวกคนเถื่อนข้าวของต่างๆในบ้านแต่ละหลังก็ต้องถูกปล้นไปอยู่ดี คนพวกนั้นต่างก็รู้ดีอยู่แก่ใจแต่กลับเอาเรื่องที่คนเถื่อนเข้าหมู่บ้านมาโทษว่าเป็นความผิดของเขา ราวกับว่าเขาเป็นคนชักนำคนเถื่อนพวกนี้เข้ามากระนั้น ไม่มีใครให้อภัยเขาพี่ชายใหญ่กับพี่สะใภ้ใหญ่ก็จะเป็นจะตายขึ้นมาบอกว่าคงจะมีชีวิตอยู่ต่อไปไม่ได้แล้ว แม้แต่มารดาของเขาเองก็มองเขาด้วยสายตารังเกียจ เพียงแต่เรื่องพวกนี้ค่อยถูกเขาโยนทิ้งไว้ภายหลังจากที่ไปอยู่ที่ค่ายแล้วเขาเป็นคนไม่ค่อยสนใจอะไรจึงไม่ได้ถือสาเรื่องหยุมหยิมพวกนี้ ดังนั้นในเมื่อเขามีกำลังพอที่จะแสดงความกตัญญูต่อมารดาได้ต่อให้เขาต้องใช้จ่ายเงินออกไปบ้างก็ไม่ใช่เรื่องสำคัญอะไร แต่ทว่าตอนนี้เขารู้สึกไม่พอใจ ข้าให้เงินพวกท่านไปก็ไม่น้อยแล้ว ตอนนี้เมื่อไม่สามารถดูแลรักษาเอาไว้ได้แล้วมันเกี่ยวอะไรกับข้าด้วยครั้งก่อนข้าไปที่บ้านพวกท่าน ขอให้คืนสมบัติที่เป็นของรักของข้ามา พวกเขาก็อาลัยอาวรณ์ไม่ยอมคืนให้เซี่ยหนิวซานยังจำได้นะ เมื่อเซี่ยหนิวซานนึกถึงสมบัติของหวงของเขาขึ้นมาเขาก็อดที่จะรู้สึกเสียดายไม่ได้ ตอนนั้นพวกเราไม่รู้จริงๆว่าของรักของหวงที่เจ้าพูดถึงหมายถึงอะไร อีกอย่างของที่หลูซื่อให้มาเมื่อก่อนอะไรที่ขายได้ก็ขายไปหมดแล้วไม่ได้เหลือเอาไว้เลยสักชิ้นเซี่ยหมั่งซานรีบเอ่ย ให้ของมีค่าแก่พวกเจ้าพวกเจ้าก็ขยันเอาไปขายจริงๆเลยนะเซี่ยหนิวซานแค่นเสียงเยาะเรื่องนี้ข้าช่วยพวกเจ้าไม่ได้หรอก พวกเราก็ยากจนมากเหมือนกัน ก่อนที่ข้าจะออกไปกี่วันก่อนเงินที่หามาได้ก็แทบจะไม่พอเลี้ยงลูกสาวข้าอยู่แล้ว ตอนนี้เงินนั้นอยู่ในมือของนางเจ้าจะให้ข้าไปขอมาหรือเจ้าอยากจะให้ข้าอยู่ไม่เป็นสุขหรืออย่างไร หากเจ้าแน่จริงก็ไปขอเอาเองสิ เขาไม่ใช่ทับหน้าเสียหน่อยที่จะให้วิ่งไปทำเรื่องน่าอับอายต่อหน้าลูกสาวตนเอง หญิงชราและพี่น้องของเขาอีกสองคนตกใจทันที เจ้าในใจของเจ้าแล้วข้าผู้เป็นมารดาของเจ้ายังเทียบไม่ได้กับนางหนูนั่น ลูกเอ๋ยข้าเป็นคนคลอดเจ้าออกมานะหญิงชราตื่นตระหนก ถึงจะรักลูกสาวตนเองแค่ไหนก็ต้องมีขอบเขตบ้างสิ ไม่เห็นหรือว่าแม่แท้ๆของตนเองน่าสงสารถึงขนาดนี้แล้ว ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ